50เป็นไปได้ คือให้ติด5ไว้ ผมไม่รู้หรอก ให้ยึดติด5ไว้นะ ตอนบ่ายเจอกันครับ52ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าติดอะไร วันนี้ผมจะไม่พูด เรื่องเลขเรื่องหวย เอา54 541 53อย่าเพิ่งพูดเรื่องหวย สิล่องสอสอได้เบ้าเรื่องสอสอก่อน นะ สมัยนี้ ยโสธรเขต2จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงใช่หรือไม่อย่างไร นะ วันนี้ ผู้ใหญ่ของพรรค เรียกเจอ ว่าต่ำก็3พรรคตอนนี้ ข่อยสิเลือกเอาอยู่หมองใดนะ มองล้อๆนี่ละมองไหนมันล้อก็อยู่มองหันละ แต่ก่อนเนี่ยเป็นแต่ ไม่ประดับ อยู่ท้ายตารางเขานะ มันต้องมีสักวัน นะ วันนี้คุณครู พาดูลำด้วยลำไยมาถึงแล้ว ลำไยออกมาตี 2ผมออกมา5 ทุ่มผมถึงตี 5:30นะ วันนี้คุณครู ไม่เช็คชื่อนะใครจะเข้าก็เข้าโรงเรียนเนี่ย นะ ไอ้ช่ำใจบอกแห้งคอยซื้อเขาซื้อเพราะนั้นได้เดี๋ยวสิอ่านก่อนไอ้ช่ำให้เขาไปซื้อนะยึดหาไว้ ยึดหาไว้ คอยบอกเลยว่ายึดหา นะ ถึงบรรทัดทองแล้วนี่แหละบ้านพอลำไยอยู่บ่ล่ะ อ้าว สมชาย นายสมชายลงพักที่อาจารย์ชอบค่ะ แต่สิลงไปเมื่อนี่ละอาจารย์ชอบหรือว่าพี่น้องชอบ หรือยังชอบก็แล้วแต่นะ ตอนนี้กี่คนดูแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นนะเนี่ยยอดคนดูผมเนี่ย ดูให้หน่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันค้างไงเพราะมีสายเข้ามาผมรับปุ๊บ ท่านประธานที่ปรึกษาพรรคโทรหาผม นะตอนนี้อยู่โรงแรมชื่อดังจังหวัดยโสธร ลำไยก็ถึงที่พักแล้ว ขอลำไยละนอนสัก 3-4 ชั่วโมง นะเดี๋ยวให้มาแต่งหน้ากัน พี่น้องประชาชนครับ ผมกับบริวาสิมมาเล่นมาเอียงดอกการบ้านการเมือง ผมก็ไปดีๆของผมแล้ว ผมก็อยู่ของผมดีๆแล้ว ผมก็มีธุรกิจ มีหน้ามีตาในสังคมแล้ว เล่นการเมืองนี่มีแต่คนเสียดายเด้ ก็ซ้ำมีศัตรูกันไปทันทีเลย นะ โอเคคนดู275ของผมมันค้างอยู่106ไงเพราะตอนที่มัน106แล้วมีสายท่านประธาน ท่านเข้ามาพอดี นะ ก็ดีใจฮะ ไปใส่นอกจากเจอเดี๋ยวผมไปเซฟเฮาหน้าผมก่อน พี่ชายเมโสเดี๋ยวจะนอนกินข้าวกันผมสิห่างท้องไปกินข้าวกับเจ้า ลาบเป็ดเอียงกับว่ามาแต่ว่ากินลาบเป็ดวันนี้มันสิแตกกัน เดี๋ยวผมไปโรงแรมซื้อดังก่อน โรงแรมระดับ5 ดาวยโสธรนี่แหละ นะ ผมจะไปคุยงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน ตอนนี้ทีวีหลายช่องก็มอนิเตอร์ผมอยู่ นะครับว่าผมจะลงการเมืองจริงหรือไม่ จะลงพรรคไหน นะ ผมก็กำลังตัดสินใจอยู่ ว่าเบาเสื้อกำลังเนื้อหอมเบาเสื้อ มาแต่ก่อนเนี่ยมาเป็นเบี้ยล่างเขา เขาดูถูกดูแค้นโอ้ยซ้ำมาประจักษ์ไส้นี่วะ ขนมขนม นะ แต่ก่อนเนี่ย ผมลงการเมืองมีแต่ว่าผมเป็นขนมได้เป็นแค่สจหนึ่งสมัย หาหนึ่งฮอดหาหา แต่สมัยนี้ถ้าใครจะมามองว่าสู้กับประจักษ์ชัยแล้วเป็นขนมนะ ขนมขนมมาเลย กูจะหยุมมาผูเลยมาเนี่ยมาถึงเวลาเปลี่ยนได้เวลาเกิดแล้วประจักษ์ชัยไหทองคำกลับมาอีกครั้งหนึ่งมุนอุ้ยปุ้ยมันท่านสินแน่นอนมาเนี่ย ถ้าไปศิษนะประจักษ์ชัยเนี่ย ต้องมี50อะ ทำงานเนี่ยนัก50ยังอะผมเป็น50 บาทเด้ เมื่อหลายกว่า50บอกตรง ฉะนั้นบอกแล้ว อย่าให้เฮาลุก เฮามวนซืนเมื่อโดนแล้ว นะ การเมืองมันเป็นเรื่องน่าเบื่อนะบอกตรง การเมืองเป็นเรื่องน่าเบื่อผมเล่นการเมืองมาแล้วผมหมด ผมหมดตอนไหนเพราะเป็นหนี้เป็นสินย้อนการเมืองนี่จนมันมีแผ่นดินสิอยู่ รถเถือกยึดไปหาขั้น เล่นมาแล้ว หลาบไหม ไม่หลาบ หลาบบ่ล่ะมันอยู่ที่ความพร้อม ใครก็อยากเป็นขนาดผู้ใหญ่บ้านเขายังแข่งกันเลย อบต.เขายังแข่งกันเลยอย่าเหย้ากันเล่น อย่าเหย้ากันผู้ว่ามักอย่ามัก ผู้ว่ามักอย่าเล่น และก็อย่าห้ามกันเขาสิเล่นอย่าไปห้ามเขาเงินเขา ชื่อเสียงเขา ถ้าเจ้าบ่มีชื่อเสียงเจ้าสิมั่งไหนข่อยมีชื่อเสียง ข่อยเริ่มต้นจากชื่อเสียง เงินข่อยก็มี เงินบ่ใส่คือไม่อยู่ไม้ป่าเด้ มีเงินแล้ว พวกที่ล่องอยู่ซุมื้อเนี่ยผู้ใดแน่ใจ มีเงินตั้งหลายพันล้านหลายร้อยล้านเงินบ่ใส่ก็คือไม่อยู่ในดง เงินบ่ใส่ก็คือไม่อยู่ในดง <laughs> เราไม่มีหรอกแต่เรากล้า เงินเราไม่เยอะหรอก แต่เรา มีพวกเยอะ นะพี่น้องประชาชน จมอย่างน้องแค่นี้ก็ไม่มีเวลานอนแล้วคุณครู อย่าหาเรื่องปวดหัว คุณครูก็ต้องใช้โอกาสของคุณครู สร้างความดีความงามไปอยู่ใส่อาจารย์กับมวลที่เก่า คนเก่ง ของบริหารธุรกิจโดยทีมงานโดยองค์กร โดยนักศึกษาที่จบใหม่มา เขารับงานมาถ้าอาจารย์จะคนเหนื่อยตายตัวผู้เดียวนักธุรกิจ เขามีธุรกิจจักอันจะว่าในตลาดหลักทรัพย์ เขายังเฮ็ดได้เลย เจ้าต้องบริหารแบบคนรวย ถ้าอาจารย์จะก็เป็นแต่เศร้าหน้าก็พอกับแม่เจ้าทุนเนาะ เจ้าต้องอภิชาตบุตร หน้าโรงพยาบาลยโสแล้ว อีก5 นาทีถึงโรงแรมที่พัก ท่าน ที่ปรึกษาพรรค รองหัวหน้าพรรค เป็นผู้ติดตามไปด้วยครับอาจารย์ประยูรใบบัว พ่อได้เข่าสภาสวัสดีครับท่านอาจารย์ประยูรคุณพ่อประยูรใบบัวผมหอดสวนพระยาแถนแล้วครับคุณพ่อ ประยูรใบบัวเบา ขึ้นจอดถึงฮัลโหลโปกข่าว บอกกล่าวภารกิจนี้โดยบ่าวประยูรใบบัวเนาะ ของสั้น ตะวันฟาร์มแอดเวอร์ไทซิ่ง เตรียมปิ้น inkjet ให้ผม งบประมาณ inkjet ผมให้คุณไว้ประมาณ500,000นะ เอาผืนใหญ่ๆ แล้วใส่รถ6 ล้อมาส่งผมได้ด่วน ไม่ต้องพิมพ์อะไรมากเขียนว่า เปลี่ยนให้เห็นเป็นประจักษ์ เปลี่ยนให้เห็นเป็นประจักษ์ ไม่ต้องใส่รูปผมผมดังอยู่แล้ว ให้มันเป็นตัว สีอะไรเดี๋ยวผมจะบอก สีพื้นนะ เปลี่ยนให้เห็นเป็นประจักษ์ เอา10 คูณ 20 เมตร 10 เมตรคูณ 20 เมตรลองตีตารางมาเบิ่ง บ่รับข่าวสายจมด้วยครับอ๋อได้ มา สมัครผู้ติดตามสสเงินเดือน 8,000 แต่ก่อนผมเป็นผู้ช่วยสสเงินเดือน 8,700 ปี 39 ตอนนี้เงินเดือนผู้ช่วยสสกี่หมื่นผมไม่รู้นะ มือนี่รอ ผมก็ สูตรผมก็มีฮะ ผมเป็นผู้ติดตามสสนั่งเครื่องบิน เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีนั่งเครื่องบินไปอเมริกาไปมาเนาะมีฮอดวีซ่าอเมริกาเนี่ย มา จัดไป พี่น้อง FC ของพวกเรา อยู่ที่ไหนกันบ้าง บอกต่อๆกันไปพรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรค เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบ ประจักษ์ เนาวรัตน์ พร้อมกลับมารับใช้ พี่น้องบ้านเกิด พร้อมทุกเมื่อเพื่อบ้านเกิด หัวหลายรักจังมัน พี่น้องหลายสั่นจังดี พี่น้องมาหลายก็จังมาหาสหายไปเติม ขุนพ่นหาวข้องเมืองจังเฮืองหงพี่น้องเอ้ย ขุนขี้ย่านข้องบ้านบ่หงเฮือง เห็นบ่ กระจายดงเจริญจะเรียกอาจารย์ สุดยอดปาติวเฮา ปาติวดงเจริญนี่ห้วยทำไหมเนี่ยทำเนี่ย มหานครออนทีวีช่างติ่งสวัสดีครับ พี่ติ่งสวัสดีครับ ตรงไปเรื่อย เดี๋ยวผม อยู่ตรงเยื้องๆอ่ะเดี๋ยวจะบอกแต่ไม่บอกอะไรเพราะว่าเราต้อง save มันเป็น safe house ของเรา มือนี้หาเสียงขายตัวแล้ว มือนี้หาเสียง ขายตัวกับขายคือเก่า เดี๋ยวจังหน่อยก็เปลี่ยนเสื้อ ข่อยเต็มรถอยู่เนี่ย ข่อยปานพระเอกหมอลำอยู่ในรถจักสิบทบาทใดเป็นบทบาทใด นะถ้าขายตัวเขาเป็นในกลุ่มTkTD ถ้าจะลงสสก็ต้องเป็นเจ้าของเนี่ย รอค่ะอาจารย์จากโปแลนด์โอ้ยอาจารย์ รอฟุตฟุต อันนี้เนี่ยยังไม่ได้ใส่สูทนะเขาบอก อันนี้ยังไม่ได้ใส่สูท ดูก่อน ว่าจะตัดสินใจลงพรรคไหน ร้อยหลายมิวสิก วันนี้นะครับท่านผู้ว่ายโสธร นะครับ ให้ความเมตตาอนุเคราะห์ทำหนังสือถึงค่ายไหทองคำขอความอนุเคราะห์ให้ลำไยมาเป็นนางรำเป็นผู้นำ นางรำกับท่านคุณนายผู้ว่าด้วย นะฮะ วันนี้นะ ท่านนายกเหล่ากาชาด วันนี้นางรำ 2,500 คนนำโดยลำไยไหทองคำ ที่บุงน้อยบุงใหญ่ 5 โมงแดงวันนี้มีถ่ายทอดสด ด้วย ผมจะนั่งแท้แร่อยู่กับท่านผู้ว่า นะ ผมจะนั่งเสนอหน้าอยู่นั่นเลยเพราะว่าผมมาช่วยงานเต็มที่ผมเป็นผู้สนับสนุนเต็มที่ผมต้องได้หน้าด้วย ไม่ได้จ้างสักบาทผมมาเนี่ย ผมก็ต้องได้หน้าด้วยพี่น้องประชาชนก็จะได้บอกว่าผมเนี่ย มีน้ำใจ ผมก็ต้องเอาคนดังมา บอกว่าเอาผู้ใดก็ได้บอกครับมันไหนบ่ได้ต้องเอาลำไยผมก็จัดให้ครับ เห็นไหมครับวันที่4ลำไยใช่ไหมเนี่ย วันที่4ลำไยฮะให้ต้องคำ เอาสิ ติดตามอาจารย์ตั้งแต่เป็นดีเจครับ ลำพูนทองดีเอาเริ่มติดเราถนนยโสเนี่ย ไปหน่อยนึงครับหนาธนาคารกรุงไทยครับ บอกเป็นระยะครับพอทีมงานพรรคเพิ่นถ่ายอยู่ คือสสอยู่นี่ล่ะพี่น้องประชาชนครับ ผม กระผม นายประจักษ์เนาวรัตน์สมาชิก รัฐสภาจากจังหวัดยโสธรมาสาน คือบอกคือเนี่ย เอาย่ามันเป็นมันต้องบอกสิ ย่ามันเป็นต้องหัดเบาไว้ สิมาอำอึ้งยังสิพอได้ นะ ท่านนายกมาอีกแล้ว สวัสดีและสวัสดี ก็ยังอบอุ่นนะ เลี้ยวขวา เกือบไปมองพิษ คุณระดาสวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวยโสธรครับผม อยากย้ายไปอยู่ยโสเรียกอาจารย์แท้ ขอบคุณครับเอาใจซอยก็ดีใจแล้วกำนันนิรันดร์ สวัสดีครับกำนันนิรันดร์ พาคะหัวหน้าค่ายมวยตัวเนี้ย อันนี้ก็มีค่ายเฮ็ดนักมวยกับเป็นค่ายมวยเฮ็ดเพลงกับเป็นค่ายเพลงเฮ็ดการเมืองกับเป็นหัวหน้าพรรค ทุกอย่างมีผู้นำ เปิดสำนักสงฆ์กับมิเจ้าวาด นะเป็นเจ้าคณะเป็นเจ้า สำนักสงฆ์ อยู่โรงเรียนก็มีครูใหญ่ อยู่วัดก็มีเจ้าวาด ไม่มีที่ไหนไม่มีการปกครองตามความสามารถตามชนชั้นไม่ใช่ว่าเสมอกันหมดนะ ในหลักการบอกได้อยู่ทุกคนเท่าเทียมกันแต่ชนชั้นการปกครองมันต้องมีหัวหน้ารองหัวหน้าลูกน้องเจ้าวาดรองเจ้าวาดพระลูกวัดเณร แม่นบ่ล่ะ วันนี้เรียนหน้าที่พลเมืองถูกต้อง วันนี้เป็นเรื่องหน้าที่พลเมืองต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นะใกล้ยุบสภาแล้ว ของกองเริ่มตีแล้ว นะ เริ่มตีเริ่มมีกองแล้วเริ่มดีแล้ว ท่านสสยโสธรสุดรอจากสระบุรีโอเค โซดาเย็นเรคคอร์ดสวัสดี ท่านในห้าง ต่อไปถ้ามีบุญวาสนาเกิดเป็นสสเขาจะเรียกว่าท่านสสในห้างประจักษ์ชัย ท่านสสในห้างประจักษ์ชัยท่านในห้างสสประจักษ์ชัย มันต้องขึ้นด้วยตำแหน่ง ใหญ่กว่านี้ท่านด็อกเตอร์รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ท่าน รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ท่าน ตรงไปอีกนิดนึง ท่านสสในห้างประจักษ์ชัยวาด แล้วก็ไปเรียนด็อกเตอร์มาใส่อีกจบด็อกเตอร์อีกท่านสสในห้างด็อกเตอร์ประจักษ์ชัย แม่มึงคือสิหลายเลย ซ้ายมือสิใส่ เขียวๆ ไม่ปั๊มไป นิดนึง สีซ้ายไว้ เดี๋ยว นี่แหละนี่แหละ ตัวเขียวแดงๆอ่ะเอาไป โอเคครับผมติดไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก็ได้ครับเด้อคุยครับ รองหัวหน้าพรรคก่อน ตัดเข้าไปเลย โอเคนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับ